สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ภายหลังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ในพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงจากฤดูฝน เป็นเครื่องทรงฤดูหนาว ถวายแด่พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พอเสร็จสิ้นพิธี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเขียนพระบรมสาทิสลักษณ์ด้วยข้อความช่วยกันรักประเทศไทย และพี่น้องประชาชน รักบ้านเรา รักพี่น้องร่วมชาติ ด้วยความเมตตา และร่วมสามัคคีทำความดี หลังจากนั้นทรงมีพระราชปฏิสันถานกับพสกนิกรที่มาเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิด และเป็นกันเองตลอดเส้นทาง โดยในระหว่างเส้นทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตรัสกับบินและเอกพันธ์ที่มารอเฝ้ารับเสด็จว่า ขอบใจที่ออกมา เราต้องรักสามัคคี ขอบใจมากที่ทำเพื่อประชาชน โดยในหลวงทรงขอบใจบินและเอกพันธ์ที่ช่วยเหลือประชาชน ขอให้สามัคคีกัน ขอให้ทำเพื่อแผ่นดินไทย สุดประทับใจกราบพระบาทน้ำตาไหล แสดงพลังจงรักภักดีเหลืองทั้งแผ่นดิน โดยในระหว่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา ได้ทรงมีพระราชปฏิสันถานกับประชาชนที่มารอเฝ้ารับเสด็จ นักข่าว ซี เอ็น เอ็น และ Channel โฟร์ News คุณโจนาธานมิลเลอร์ ก็ได้ขอพระราชทานสัมภาษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในช่วงรับเสด็จ โดยถามพระองค์ว่า พสกนิกรเหล่านี้รักพระองค์ แต่พระองค์อยากจะตรัสอะไรกับผู้ชุมนุมที่อยู่บนท้องถนนที่อยากจะปฏิรูปไหม พระองค์ทรงตรัสว่าพวกเราก็รักเขาเหมือนกัน และนักข่าวก็ยังได้ถามต่ออีกด้วยว่า เมื่อราชอาณาจักรของท่านมีส่วนเกี่ยวพันกับการประท้วง และเรียก ร้องให้จำกัดพระราชอำนาจ พระองค์ทรงตรัสว่าเมืองไทยเป็นดินแดนที่ประนีประนอมกันได้ ซึ่งนี่ก็เป็นการส่งสัญญาณที่ดีไม่น้อยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อผู้ชุมนุมประท้วงในขณะนี้ โดยมีคอมเมนต์จากประชาชนบางส่วนดังนี้ อันนี้คือถอยคนละก้าว ฝ่ายหนึ่งถอยเข้าซังเต อีกฝ่ายถอยเข้าสกีรีสอร์ท ประนีประนอมแบบเอาถึงตาย การปฏิรูปของสถาบันในวันนี้ คือได้ใกล้ชิดสนิทสนมกับราษฎรของพระองค์ ไม่ถือเนื้อถือตัวกับราษฎรอย่างมากๆ เห็นแล้วปลาบปลื้มแทนทุกคนที่ได้ใกล้ชิดขนาดนี้ แต่สิ่งที่เกิดกับเด็กหาเป็นเช่นนั้นไม่ เด็กยังถูกคุกคามอยู่ตลอดเวลา เชื้อกษัตริย์ไหวพริบปฏิภาณสติปัญญาความรู้ล้ำเลิศทุกพระองค์ ปากบอกประนีประนอมแต่ทำจริงคือคุกวังทวีวัฒนาและโบกปูน ประนีประนอมบ้านพ่อง และนี่ก็เป็นแค่เพียงความคิดเห็นจากประชาชนทั้งสองฝ่ายที่ข้าพเจ้าได้นำมาเสนอในวันนี้ และนอกจากนี้ใน เฟซบุ๊ก ของสมศักดิ์เจียมธีรสกุล นักวิเคราะห์ ก็ยังได้โพสต์ข้อความดังนี้อีกด้วยว่า เออแปลกแฮะ พิธีอะไรวะให้น้ำลูกสาวสองคน เจ้าคุณพระอีกคนหนึ่ง จังหวะที่ให้เจ้าคุณพระก้อย พระราชินีไม่มองเลยแฮะ ในหลวงพระราชทานน้ำสังจากพระมหาสังเพชรน้อย แก่เจ้าฟ้าหญิงพัชรกิติยาภา เจ้าฟ้าหญิงวรรณวรี และเจ้าคุณพระสินีนาฏ ในการพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระแก้วมรกต โดยพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์ทรงทักทายนักแสดงบินบรรลือฤทธิ์นอกพระบรมมหาราชวังในวันนี้ เพื่อเป็นการส่งสัญญาณอีกอย่างหนึ่งว่าเขาต้องการให้พวกราชวงศ์ต่อสู้กับผู้ประท้วงเพื่อประชาธิปไตยในประเทศไทย โดยบินบรรลือฤทธิ์เพิ่งขู่ว่าจะใช้ความรุนแรงกับผู้ที่ดูหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์ยังให้กำลังใจแก่สาธารณชนและหมอวรงค์อีกด้วยว่า ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ท่านตรัสกับผมว่าต้องช่วยกันเอาความจริงออกมา และนอกจากนี้ในเฟซบุ๊กของสมศักดิ์เจียมธีรสกุลนักวิเคราะห์ก็ยังได้โพสต์ข้อความเพิ่มเติมอีกด้วยว่า ต้องช่วยกันเอาความจริงออกมา พระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์ไม่ฉลาดเลย จากการพบประชาชนสองครั้ง เห็นได้ชัดว่าพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์ จงใจพบปะกับฐานของตัวเอง และพูดจาในลักษณะฝากฝังให้กับพวกของตัวเอง พูดง่ายๆ จงใจแสดงให้ใครต่อใครเห็นว่าเป็นพวกเดียวกัน คนเหล่านี้เป็นพวกขวาสุดขั้ว นับวันจะไม่มีอนาคต และนี่ก็เป็นแค่เพียงการวิเคราะห์ของสมศักดิ์เจียมเท่านั้น และนอกจากนี้ในเฟซบุ๊กของพระพุทธอิสระก็ยังได้โพสต์ข้อความดังนี้อีกด้วยว่า ในหลวงทรงตรัสกับโอ๊ตอิสระอย่างใกล้ชิดว่าขอให้คนไทยทุกคนสามัคคีกัน เป็นอีกวันที่พุทธอิสระและปวงชนชาวไทยได้รับพระมหากรุณาธิคุณอันสุดประมาณมิได้ ภาพที่สองตาของฉันได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กับสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา และพระเจ้าลูกเธอทั้งสองพระองค์เสด็จอยู่ตรงหน้า โดยเฉพาะองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา ทรงมีพระเสโทไหลบ่าไปทั่วสารพางกาย แม้ขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงก้มลงกระซิบข้อความที่ข้างหูฉัน ก็ยังมีพระเสโทหยดลงมากระทบบ่าของฉันเป็นระยะ อีกทั้งพระสุรเสียงที่พยายามสื่อข้อความในพระราชหฤทัยให้ลูกไทยคนนี้ได้รับรู้ นอกจากข้อความขอบคุณแล้ว ยังทรงกำชับฝากฝังให้ช่วยทำงานให้ลุล่วงสำเร็จ ข้อความหนึ่งได้ทรงห่วงใยพสกนิกรของพระองค์ทุกหมู่เหล่า ทรงปรารถนาให้คนไทย อยู่ร่วมกันอย่างรู้รักสามัคคี นี่คือข้อความบางตอนที่พุทธอิสระจะสามารถเปิดเผยได้ อีกทั้งฉันได้ทูลถวายรายงานภารกิจที่ได้กระทำและจะทำต่อไปให้ได้ทรงทราบอย่างคร่าวๆ เพราะโดยเนื้อแท้แล้วพระองค์ทรงทราบอย่างถ่องแท้อยู่แล้ว วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้เห็นสีหน้าและแววตาของพสกนิกร ภายใต้ร่มพระบารมีของล้นเกล้า สืบเนื่องมาจากเมื่อวัน